วันนี้วันที่สามสิบกันยายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ครั้งที่สามสิบเจ็ด
วันที่ สามสิบ กันยายน เป็นวัน อันดับที่หกสิบสี่ แห่งระยะการเข้าพรรษา พระพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสิบสอง ในวันนี้ จะได้กล่าวถึง สิ่งที่เรียกว่า ธรรมประยุกต์ ต่อ ในครั้งที่แล้วมาได้พูดถึง ธรรมประยุกต์ ในแง่ที่ว่า จะต้องทำให้มีธรรมะ อยู่ที่เนื้อที่ตัว โดยให้สังเกตจากหัวข้อที่ว่า มีความรู้เข้าขั้นมีการปฏิบัติเข้าขั้น มีภูมิของจิตเข้าขั้น ซึ่งแสดงถึง การที่มีอยู่จริงอยู่ที่เนื้อที่ตัว ความรู้เข้าขั้นไม่ใช่รู้พระไตรปิฎก แต่รู้พอที่จะ แต่เพียงแต่รู้พอที่จะกำจัด ความยึดมั่นถือมั่น ปฏิบัติเข้าขั้นก็เหมือนกันไม่ใช่ปฏิบัติหมดทุกระบอบทุก กลุ่มของอากรรมฐาน วิปัสสนา แต่ว่าปฏิบัติอยู่ในลักษณะที่ ความยึดมั่นถือมั่นมันไม่อาจจะเกิดได้ ไอ้ภูมิของจิตเข้าขั้นนั่นก็หมายถึง จิตอยู่ในสภาพที่ ความยึดมั่นถือมั่น เกิดยากที่สุดจนกระทั่งถึงไม่เกิด ต้องทำได้อย่างนี้จึงจะเรียกว่า มีธรรมะอยู่ที่เนื้อที่ตัว แล้วเราก็เรียกว่าธรรมประยุกต์ คือการประกอบธรรมะ เข้าที่เนื้อที่ตัว ทีนี้ในวันนี้จะได้พูดถึง ธรรมประยุกต์ในลักษณะที่จะต้องประกอบธรรมะ ให้ถูกฝาถูกตัว ให้เรื่องถูกฝาถูกตัวนี่ เป็นเรื่องสำคัญ คือเป็นปัญหาทั่วๆไป ที่มีอยู่ในเวลานี้แก่คนทั่วไป ที่ตั้งใจจะปฏิบัติธรรม ในศาสนาของตนของตน แต่แล้วมันไม่มีการประยุกต์ หรือประยุกต์ก็ไม่ถูกฝาถูกตัว ก็เข้าใจผิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือคำพูด ก็ก็ประยุกต์ผิดแล้ว คือไม่เข้าใจถ้อยคำเหล่านั้นอย่างถูกต้อง มันก็เลยเออ มันก็เลยถือความหมายผิด อืมมันก็เลยผิดยิ่งกว่าที่จะไม่ถูกฝาถูกตัว มันกลายเป็นถึงกับว่าไม่มีฝาไม่มีตัวเลยซ้ำไป นี่ก็เลยไม่ต้องทำอะไรกัน ธรรมะในฐานะที่เป็นเครื่องมือก็เลยเป็นมันหมด ไม่เคยพบกันกับ ธรรมะเหล่านี้ หรือใช้ธรรมะเหล่านี้ สำหรับคำพูดที่ว่า ถือความหมายผิด หรือประยุกต์คำพูดนั้นผิด ความหมาย ตัวอย่างเช่นคำว่า มาร กับพระหรือพระกับมารก็ตามใจ เราจะพูด พุทธบริษัทนี่แหละ เอาเอามารไปไว้ที่ ตัวยักษ์ตัวมารเป็นสัตว์ ดุร้าย รูปร่างน่ากลัวเหมือนกับที่เรา พูดพูดกันอยู่ แล้วก็เอาพระ ไปไว้ที่ พระพุทธเจ้า มาในลักษณะที่เป็นบุคคล คือบุคคล ที่มีรูปร่างงดงามอย่างนั้นประกอบด้วยมหาปุริสลักษณะสามสิบสองอย่างนั้นอยู่ในอินเดีย เมื่อ สองพันกว่าปีมาแล้วเดี๋ยวนี้ท่านก็นิพพานเข้านิพพาน ไปอยู่เมืองนิพพานแล้ว พุทธบริษัทเอาคำว่าพระ ในความหมายอย่างนี้เอามาในความหมายอย่างนี้ อย่างนี้มันเรียกว่า เป็นเด็กอมมือ หมายความว่าถูกก็ถูกอย่างเด็กอมมือ อยู่ในขั้นเบื้องต้นมากเกินไป ไม่เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าท่าน ท่านต้องการหรือท่านเล็งถึง อย่างในบทว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม น่าจะ มากอดแข้งกอดขาเราอยู่แต่ถ้าไม่เห็นธรรมก็ไม่ชื่อว่าเห็นเรา คำว่าพระนั้นมันหมายถึง อะไรลองคิดดู